ในช่วงระยะเวลา 10 กว่าปีนะครับให้หลังมานี้นะถ้าเราจะคุยเรื่องพระเครื่องนะครับที่ได้รับความนิยมสูงๆใครๆก็หาเก็บใครๆก็หาเช่ากันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหลายๆท่านจะนึกถึงหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับหลวงปู่ทิมจังหวัดระยองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่มาแรงแซงโค้งในช่วงระยะเวลาร่วมๆ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆรุ่นนะครับมีราคาทวีค่าขึ้นเนี่ยคิดว่าต้องมีบางรุ่นเนี่ยถึง100เท่าตัวก็ว่าได้แต่เหตุผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากจำนวนของเซียนพระที่เข้ามาช่วงหลังเนี่ยประมาณไม่เกิน20 ปีเนี่ยมันมีมากกว่าจำนวนเซียนพระที่เป็นรุ่นเก่าที่เขาเก็บพระเบญจภาคีพระยอดขุนพลต่างๆนะครับทำให้ความต้องการของพระที่เขาดูได้เขาดูเป็นเขาทันเขาเข้าถึงเนี่ยความต้องการเหล่านี้มันมากมากกว่าพระที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับและความต้องการเหล่านี้ล่าสุดพระเครื่องหลวงปู่ทิมที่เรียกว่ารุ่นหยดน้ำนะครับหรือว่าสมเด็จศรีราชาเนี่ยว่ากันว่าสร้างจำนวนแค่2เหรียญในโลกเท่านั้นนะครับประมูลกันไป38 ล้านบาทฟังไม่ผิดนะครับพระเครื่องที่สร้างเมื่อปี 2518 ปัจจุบันยังไม่ถึง50 ปีดีประมูลกันไป38 ล้านบาททำให้หลายๆคนเนี่ยที่มีความต้องการอยากจะห้อยอยากจะใช้หรืออยากจะสะสมหลวงปู่ทิมเนี่ยเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่าไม่ทันแล้วอะถึงตอนนี้อาจจะเก็บไม่ทันแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเพื่อนๆมีความต้องการที่จะนำไว้ห้อยนำไว้ติดตัวนะครับที่มั่นใจได้ว่าองค์เนี้ยหลวงปู่ทิมท่านเสกให้องค์เนี้ยทันหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ5พระเครื่องหลวงปู่ทิมที่ทันท่านและราคายังไม่แพงนะครับยังหลักพันหรือว่าหมื่นต้นเองเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า เริ่มจากรุ่นแรกนะครับที่เราจะพูดถึงกันก็หลวงปู่ทิมเนี่ยท่านปลุกเสกตั้งแต่เป็นผงเป็นมวลสารเนี่ยไว้ให้ก่อนที่จะเป็นนำปั๊มเป็นพระเนี่ยปลุกเสกให้2พรรษาหรือ2ปีด้วยกันนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 จนถึง 2518 ที่หลวงปู่ท่านมรณภาพและพระปิดตาวัดกุดโงงก็ถูกปั๊มขึ้นเมื่อปี 2519 นะครับมวลสารหรือสิ่งต่างๆที่ท่านทำให้เนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำให้กับวัดกุดโงงโดยเฉพาะนั่นเองครับรุ่นที่2ที่เราจะพูดถึงกันนะครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2517 มีทั้งแบบที่ลงกรุเอาไว้และแบบที่มีให้เช่าบูชาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับก็คือพระประจำวันหลวงปู่ทิมนั่นเองพระประจำวันเนี่ยปัจจุบันนะครับมีทั้งเหรียญมีทั้งแบบผงและราคาเนี่ยก็ยังอยู่ราวๆหลักพันต้นๆพันกลางๆเท่านั้นเองนะครับสามารถเลือกบูชาได้ตามวันที่ท่านเกิดเลยนะครับ อย่างที่ 3 มาถึงเหรียญที่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมบ้างนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมเหมือนกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยยังราคาอยู่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเหรียญที่ออกวัดแม่น้ำคูเก่าครับ เหรียญที่ออกวัดแม่น้ำคูเก่าเนี่ยอยู่จังหวัดระยอง ปัจจุบันนะครับบล็อกธรรมดาเนี่ยก็อยู่ราวๆหมื่นต้นๆบล็อกนิยมก็ไม่เกิน 20,000นะครับในเนื้อทองแดงนะ ก็เรียกได้ว่าหาเช่าหาบูชากันได้สบายกระเป๋านะครับ อย่างที่4นะครับปิดตาออกวัดหนองกาน้ำรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เก่าที่สุดเลยที่เราพูดถึงวันนี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือออกในปี 2514 นะครับมีเนื้ออยู่ด้วยกันหลายเนื้อนะหลายสีนะครับ ก็หาเช่าหาบูชาได้ปัจจุบันยัง 2-3 พันหรือว่าไม่เกิน 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันนะครับ เป็นปิดตาเหมือนเดิมนะครับ ปิดตาวัดเนินกระปอกนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านเนี่ยเริ่มเรียกเพี้ยนไปแล้วว่าเนินกระบอกเนินกระบอก เนินกระปอกเนี่ยอยู่ที่บ้านฉางนะครับ จังหวัดระยองนะ ปิดตารุ่นนี้เนี่ยก็ออกมาตั้งแต่ปี 2516 นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ถึงกับยุคปลายของหลวงปู่ซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ทันแท้แน่นอนนะครับ ส่วนพี่ๆนะครับมีรุ่นไหนแนะนำหรืออยากให้เรามาพูดถึง อยากให้เราแนะนำนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ ใต้คอมเมนต์เลยครับ